โอเค สวัสดีครับ paluck tidgame นะครับสำหรับวันนี้นะครับ งานแข่ง ROV Road to Glory ก็จะเริ่มต้นขึ้นที่การีนาแล้วนะครับ และ paluck tidgame เองเนี่ย แม้จะไม่ได้ไปแต่ก็ส่งใจไปเชียร์นะครับ ซึ่งเรามาดูกันดีกว่าครับว่าฮีโร่ตัวไหนน่าจะเฉิดฉายในงานแข่งครั้งนี้บ้างครับผม เริ่มกันที่สายแท้งครับ ก่อนอื่นเลยต้องบอกกันว่าเกมนี้ฮะจะมีการแบนเกิดขึ้นดังนั้นเนี่ย เราจะพูดถึงตัวที่น่าจะ pick และแบนนะครับ สายแท้งที่น่าจะมาแน่ๆครับ ไม่น่าโดนแบน มีอยู่ทั้งหมด 4 ตัวครับคือลัมเบอร์ยอดนิยมของเรา ตัวนี้เทนกำลังมาแรงช่วงนี้ครับเอ็กคาลิเบอร์ยังแรงไม่ปรับลงนะครับ โอเมก้าสุดยอดตัววิ่งหลอยป้อมของเกม และพี่ช้างครับ รับประกันว่ามีช้างที่ไหน CC ไม่มีที่นั่นครับผม 4 ตัวนี้นะครับน่าจะมาแรงในการแข่ง ROV Road to Glory ในสายแท้งครับผม และต่อไป fighter อุ้ยอะไรเนี่ย fighter ครับงานนี้บอกได้เลยว่า fighter จะมีบทบาทค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่านาคอสน่าจะโดนตัดออกไป ซึ่ง fighter ที่คิดว่ามาแรงที่สุดอันดับหนึ่งคือโอมาครับผม มาแน่นอนไม่ต้องสืบ อันดับที่2ครับ ไม่ใช่ว่าวัดความเก่งนะหมายถึงว่าน่าจะได้เห็นนะครับอันนี้ หงอคงครับ ราชาพลิกเกมของเรา ถ้าเกิดพี่ลิงเกิดเมื่อไหร่เกมพลิกเมื่อนั้นครับ แต่จะได้เกิดหรือไม่อีกเรื่องหนึ่งนะครับผม ถัดไปครับลิปโป้ก็น่าจะมานะครับ เพราะขนาดงานแข่งครั้งก่อนที่ ยังไงลิปโป้ไม่ค่อยเด่นเนี่ย งานนี้มีแบนน่าจะเด่นยิ่งขึ้นครับ คืองานก่อนไม่มีแบนไง งานนี้มีแบนโอกาสที่จะเห็นลิปโป้ก็เยอะขึ้นนะ เพราะว่ามันต้องสลับตัว fighter ไม่เหมือนกัน2ฝั่งถูกป่ะ เพราะว่ามันแบนแล้วเลือกซ้ำไม่ได้ด้วยลิปโป้ก็มีโอกาสโผล่มานะครับ และตัวที่4ครับมาลอช ช็อกเมื่อไหร่ช็อกเมื่อนั้นครับ ulti อันนี้ เย้ยอย่าเพิ่งชวนมาตอนนี้ และอีกตัวครับมาใหม่ คือสกัดครับผม สกัดมีโอกาสมากที่จะได้มาในงานแข่งครั้งนี้เพราะว่ากำลังมาแรงและคนยังจับทางกันไม่ค่อยถูกครับ บุกไปต่อยๆเดี๋ยวไม่ดีไม่ดีมีคิวให้เห็นนะครับ fighter มี 5 ตัวที่น่าจับตามองครับ ส่วนเซฟี่มอตอสนิทไม่น่ามีนะฮะ อาจจะมีมอตอสบ้างแต่ผมว่า 5 ตัวนี้จับตามองเป็นพิเศษครับผม assassin ไม่ต้องสืบครับ นาคอสโดนแบนน่าจะ 100% แน่นอน ตัวที่น่าจับตามองเป็นทั้ง 3 ตัวเลยครับบางคนก็บอกว่าจริงๆเนยก็ไหวนะถ้าเกิดนาคอสไม่อยู่ เอาเป็นว่า เขาบอกว่าแบทแมนนะครับมาแรงสุด คิกแนกก็มาแรงคือคิกแนกกับแบทแมนมาแรงทั้งคู่อยู่แล้ว แต่น้องเนยจะมาเฉิดฉายหรือเปล่าต้องรอดูกันครับ ถัดไป mage นี่เรียกว่าตอนนี้เนี่ยทางเลือกค่อนข้างน้อยครับใครเลือก mage ก่อนเลือกเปรต้าแน่นอนครับ ตัว peak ของการแข่งเลยนะครับเปต้าตัวนี้ มาแน่ๆครับผม แล้วตัวต่อไปล่ะ อิลูเมียครับผม ulti แรง เผลอๆนี่แบบบึ้มลงมาที stun 5ตัวโดนเก็บหมดยกทีมก็เป็นไปได้นะครับตัวนี้ และก็จินน่าครับเนื่องจากว่าเกมมันชอบเปิดหน้าเข้าหากันชอบล้วง mage จินน่าบอกข้าไม่ชอบรอโดนล้วงข้าจะวิ่งไปล้วงเองเลยกด ulti วิ่งใส่ก็จินน่านะฮะมีโอกาสจะมาเป็น อีกตัวหนึ่งและคลิกซี่ครับผมกลับมาอีกครั้งกับตัวละคร ที่โด่งดังใน meta แรกตอนงาน GSL แม้จะโดนปรับ cooldown ลงแต่ความแรงยังคงเดิมเบานิด cooldown ลดอย่างเดียวแหละ ซึ่งทำให้มันใช้ skill ได้ถี่น้อยลงครับ แต่ก็ด้วยความที่มันมี skill ยกอย่าง Nature Ward นะครับจังหวะที่โดนนัวๆช่วยเพื่อนช่วยได้แน่นอนก็ยังคงติดอันดับอยู่นะครับคิกซี่ และอีกตัวหนึ่งไม่พูดไม่ได้ครับนาทายา ตัวยอดนิยมนะครับ ยังไงก็น่าจะได้เห็นเธอฉีดลำแสงสีเขียว ทะลวงหัวใจฝ่ายตรงข้ามแน่ๆครับงานนี้แต่ว่าฉีดเสร็จปุ๊บเธอจะรอดหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะครับ สำหรับ mage ก็จะจบอยู่ที่ 5 ตัวนี้เช่นกันครับและ carry บอกเลยว่างานนี้เนี่ย ไวโอเลตเต็มๆครับเก่งหนึ่งถ้า carry หลุดมาให้เลือกไวโอเลตแน่นอนครับ ส่วน2ได้เป็นเฟนิกกับสลิมนะฮะ สลิมนี่ไม่แน่ใจแต่เฟนิกเห็นบ่อยกว่าแต่ที่แน่ถ้าเกิดเล่น carry ยังไงไวโอเลตมาบ่อยสุดครับผม support โอเค เอ๊ะไม่มีตัวละครผ่านนะครับไม่ใช่ support จะเป็นคงไม่โดดเด่นใน patch นี้ครับและยังคงไม่โดดเด่นต่อไปถึง patch หน้าดังนั้นเนี่ยงานแข่งครั้งนี้ไม่น่าเห็นทั้งอลิสและเปน่านะครับ โอเคก็ขอจบการแนะนำตัวละครที่น่าจะเจอในงานแข่ง ROV Road to Glory 2017 แต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันเสาร์นี้ป๋าไม่ได้ไปนะครับเจอวันกันวันอาทิตย์นะครับเดี๋ยวป๋าโผล่ไปที่งานด้วยนะครับ สำหรับใครที่ลุ้นตัวไหนเชียร์ตัวไหนอยากให้ฮีโร่ตัวไหนได้ออกมาในงานอย่าลืมไปเชียร์กันได้ที่ Facebook ของกาลีน่านะครับสำหรับวันนี้ป๋าขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม